ผู้ใหญ่ครับ
ครับ
วันนี้ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีนะครับได้ความรู้ใหม่แล้วก็ได้รู้ว่าประสิทธิภาพของเครื่องเราเนี่ย เกินกว่าที่เราเคย ดำเนินการกันมา
จากเดิมได้เท่าไหร่ครับ
จากเดิมได้ประมาณ33ลิตรต่อนาทีครับ
น้ำดื่ม
น้ำดื่มครับ
แล้วปัจจุบันที่ได้ความรู้ไปปรับได้เท่าไหร่ครับ
เกิน60แน่นอนครับประมาณ 70-80ลิตรต่อนาทีครับ
ประมาณ 80ลิตรต่อนาทีโดดขึ้นไปเลย
ครับ ใช่ครับ
ทำให้เรารู้สึกว่าเราเปิดตลาดได้มากขึ้น
ใช่ครับแล้วก็เห็นผลกำไรแน่ๆครับ
นั้น เห็นแน่ๆเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องบอกแล้วกันว่าปีเท่าไหร่แต่ปีหนึ่งคือถ้าทำตามที่คุยกันได้ก็คือหลักล้านแล้วกัน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เพิ่มมาฟรีๆเลยนะฟรีไหมเท่าที่เห็น
ใช่ครับ ดีนะครับแน่นอนเพราะว่าค่าไฟเท่าเดิมแต่ว่าได้สินค้ามากขึ้น
เพราะ เน้นหน่อยครับค่าไฟอะไรนะฮะ
ค่าไฟเท่าเดิมครับแต่ได้ปริมาณน้ำที่มากขึ้นเท่าตัวหนึ่งอะครับ
ผมมาเปลี่ยนอะไรพี่ไหมครับ
ไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ
เปลี่ยนแค่ความรู้
ความรู้อย่างเดียวเพิ่มความรู้ครับ <laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ต้องบอกว่าเปลี่ยนแค่ความคิดกับความ แล้วก็เพิ่มความรู้
ใช่ครับ
คำถามเดิมครับผมถามทุกคนเลย คุ้มค่าไหมครับ
คุ้มมากเลยครับ
ขออีกคำนึงนะฮะ
คุ้มมากเลยครับ <laughs> เพราะว่าเห็นจากปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นก็เห็นว่ากำไรแล้วครับ
พี่ผู้ใหญ่ติดตามผมนานยังฮะ
ประมาณได้เกือบ2 เดือนแล้วครับ
2 เดือนพี่ผู้ใหญ่ เวลาเห็นในคลิปที่เขาบอกว่าคุ้มอะพี่ผู้ใหญ่มีความคิดไหมว่ามันจริงไหม
ก็ต้องติดไว้ในใจก่อนว่าจริงหรือไม่จริงต้องทำให้เราเห็นกับตาเราเอง
ใช่ไหมแล้ว
พอเจอตัวเองก็มันจริง ครับ
เพราะว่าเรากักไหม
ไม่ครับแต่ก็บอกหมด
เนาะ
ติดตรงไหนก็ถามได้
คราวนี้สุดท้ายเลยครับสมมุตินะครับว่าถ้าพี่ผู้ใหญ่จะบอก คนอื่นนะครับบอกว่า ผมเป็นคนยังไงพี่ผู้ใหญ่จะพูดว่ายังไงครับ
ก็อาจารย์ก็แนะนำดีนะครับในทางทำธุรกิจเนี่ยมันต้องใช้คนที่มีความรู้ความประสบการณ์เพื่อเราได้เดินหน้าต่อทางด้านธุรกิจได้
ครับ
ก็มีประโยชน์กับเรามาก
ครับ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ผม ไม่เคยคิดโกหก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
สัมผัสได้ไหมครับ เพราะว่าผมจะย้ำอยู่เสมอตอนที่ผมคุยกับพี่เขยใช่ไหม
ครับ
ว่าผมอะบอกแค่ประสบการณ์ผมนะ
ใช่ใช่
ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่มีวิชาการอะไรมาผมไม่เวอร์วังอะเอางี้ดีกว่า
ใช่ ใช่ใช่ไม่ได้เรียนไหนมาไม่ได้บอก
ใช่ไหม
บอกแค่ว่าทำอย่างนี้ควรจะอย่างนี้
ครับ
ปรับปรุงอย่างนี้โอเคครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่
ครับผมครับครับ
คุ้มไหมครับ
คุ้มครับคุ้มมากเลยครับ
<laughs>